สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ โอ้ เดินกลับครับ เดินกลับมาจากบ่อดินครับ เลิกงานแล้วครับ เสร็จแล้วงานเที่ยวครับ หันมาทางนี้ลูกพี่หันมาหันมาเฮ้ยเวียงไปเวียงทางนี้ดิถ่ายหน่อยเอามามาได้จอดคู่กันกับ Kobelco ครับ เชสองร้อยครับ เอฟอาร์สองหนึ่งศูนย์แหมมันช่างเหมาะสมสิเหลือเกิน เอาสะบอเอาสะบอหาเงินใส่ละครับ มีบารมีนะครับ ถ้ามีบารมีนะ ถ้ามีโอกาสจะได้ <laughs> มีเงินซื้อนะเก็บเลยครับ เลิกงานแล้วครับ จอดแล้วครับ รถไถยังดันดินอยู่ครับ ตอนนี้ก็แมคโครก็จอดแล้ว นี่ครับเทตรงนี้ครับ อ่ายี่สิบห้าเที่ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเอาผมเป็นก็ได้ตัวยี่สิบหกบอกว่ายี่สิบห้านะ Kobelco ครับ เอช เอ สองร้อยโอ้นิ่มจังเลยครับ เสียงโอ้เงียบกริบเลยครับยังแน่นแน่นฟิตๆอยู่เลยครับอู้ทางนี้ร้อนจัด เออ เปิดออกระบายความร้อนก็ดีเลยรถสะอาดมากครับ ใหม่ๆเลยครับ เปลี่ยนฟันมาใหม่ครับ ได้ได้จักชั่วโมงแล้ว ได้จักชั่วโมงแล้วรถ
มันอยู่เมืองใหม่อยู่
จักพันแล้ว
เมื่อแปด
โอ้ หมื่นแปดยังสภาพเนียบๆเลยครับแหม่โอ้ข้างในสะอาดดีแต่ว่า โอ้รักษารถดีแต่ว่า
ว่าได้เซ็ตเศร้าเศร้าเป้า
โอเค โอ้รถยังสวยเลยครับ จำๆเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพันชั่วโมงครับ แต่ก็ยังใหม่ๆอยู่ครับ อู้ไม่ยังเนี่ย ว่ายขาวบ่ปาด ตาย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  เลิกงานแล้ว
พิเศษมากเลย
อู้เพ่งได้นี่ถือถือกล้องได้นี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตก่อนครับยกไหว้ก่อน เลิกงานต้องกินไหว้
มันมีห้อยคนไถออกไปต่ำอยู่ แต่อยู่ข้างต้นนั่นแหละ
รถ ไปทางใดนอลูกพี่
นี่
ผมอยู่ข้าอยู่ฝั่งซ้าย โอ้ยฝั่งขวา รถกัน ล็อกกี้ล็อกกี้ จะตัวไอ้ตัวล็อกกี้ถอยต่ำ จนต้นโยกเลย ให้ต้นว่าหักต้นอยู่ค่า เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคลิปนี้เดี๋ยวจะกินไวน์ต่อครับ ไวน์ขาวองุ่นขาว <laughs> ไป
นี่ครับพบกับ
อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยครับสวัสดีครับ